สวัสดีสวีดิชค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะออกไปเดินเล่นกันนะคะ
วันนี้เป็นบรรยากาศตอนเที่ยงวันนะคะ มัน6 โมงเช้าบ้านเราเลย พระอาทิตย์เพิ่งโผล่มาเห็น
เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ต้องเดินระวังนิดนึงนะคะ เพราะพื้นถนนมันลื่น
สวัสดี from Stockholm นะคะ วันนี้ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงเที่ยงวันของสต็อกโฮล์มแล้วค่ะพระอาทิตย์เพิ่งขึ้นเห็นไหมบรรยากาศเหมือน6 โมงเช้าที่ประเทศไทยนะคะ อากาศวันนี้ก็ไม่อยากจะบอกว่า <laughs> อยู่ที่ประมาณ-3 องศา หนาวมาก หน้าชาไปหมดเลยอะ แข็งไปหมด <laughs> ยิ้มแทบจะไม่ได้อะกรามมันค้างพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
ตรงนี้จะเป็นทะเลสาบนะคะ แล้วก็จะมีเนินเขาเล็กๆ แล้วก็เต็มไปด้วยป่าสนนะคะ แล้วก็มีต้นบลูเบอรี่นิดนึง แต่ว่าช่วงนี้บลูเบอรี่เขาก็เหมือนเขาจำศีลนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวใบไม้มันก็จะร่วงเนาะ ก็จะไม่มีอะไรให้ดู พอเดินมาสักพักก็มาเจอสิ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็อยากจะโชว์ให้เพื่อนๆดูค่ะ แทน ดูค่ะ เพื่อนๆเห็นอะไรไหม แม่คะนิ้งค่ะ มันหนาวจนที่แบบว่าน้ำค้างมันกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ คนไทยก็จะเรียกแม่คะนิ้งเนาะ
เห็นน้ำแข็งบนยอดหญ้าไหมคะ วันนี้ก็จะประมาณ-3 องศา เป็นน้ำแข็งไปหมดเลย คนก็จะออกมาเดิน hiking ค่ะ มาวิ่ง พาหมามาเดิน มาเขาเรียกว่าวอร์มร่างกาย หนาวมาก พูดแทบไม่ออกอะเหมือน ปากมันแข็ง <laughs> เห็นลูกแดงๆนี่เต็มไปหมดเลยอะ ถามเขาถามว่ากินได้ไหมเขาก็ไม่รู้กินได้หรือเปล่า เราก็อยากลองชิมนะแต่ก็กลัวว่ามันจะกินไม่ได้ก็เลยไม่กล้าชิม น้ำแข็ง หิมะน่าจะตกเร็วๆนี้เนาะ
ตอนนี้เราก็เดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าฝั่งเนี้ยลมแรงมาก แถมอากาศเย็นมากๆค่ะ เย็นเยือกชนิดที่แบบหน้าชาเลยอะ เราคิดว่าคนที่อยู่อาศัยฝั่งคอนโดฝั่งนี้นะคงจะแบบหนาวมากๆอะค่าไฟคงจะเปลืองมากๆ เพราะต้องเปิดฮีตเตอร์ตลอดเวลาเราคิดว่านะ
ตอนนี้ก็มาอีกฝั่งของเมืองนะคะ ไม่แน่ใจว่าชื่อเมืองอะไรก็เดินมาเรื่อยๆ เป็นริมแม่น้ำ สังเกตว่าสต็อกโฮล์มก็จะเป็นเมืองที่รายรอบไปด้วยแม่น้ำนะคะ พูดไม่ชัดแล้วตอนนี้ ขากรรไกรค้าง เย็น หัวฟูๆ เดี๋ยว อากาศเย็นมาก หน้าชาหมดเลยอะ คนเขาก็อยู่ข้างในกันเนาะ เพราะมันเย็นมาก อากาศหนาว ตอนนี้ยืนอยู่แถวๆท่าเรือ อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ดูบรรยากาศเงียบเหงามาก ถ้าใครเป็นโรคซึมเศร้านี่ไม่สมควรมาตรงนี้อย่างยิ่งเลยนะ เพราะอะไรรู้ปะ เนี่ยแม่น้ำไม่มีที่กั้นเลยค่ะ คือ สามารถโดดลงไปได้แบบไม่มีใครเห็นคุณเลยอะ น่าจะไม่เกิน 2-3 นาทีก็คงจะแช่แข็งละ เย็นมากตอนนี้ เย็นมือนี้ ยิ่งกว่าแช่ในน้ำแข็ง มันแข็ง ปากก็แข็งตอนเนี้ยแทบจะพูดไม่ได้ละ แต่ก็ยัง enjoy walking <laughs>
ตอนนี้เราก็เดินมาถึง center ของเมืองที่เราอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นศูนย์รวมของรถเมล์รถราง แล้วก็รถไฟใต้ดินนะคะ ผู้คนก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นศูนย์รวมทุกอย่างเลย มีซูเปอร์มาร์เก็ต มีห้างเล็กๆ ที่แบบเราต้องมาช้อปปิ้งมาซื้อของจับจ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้เราก็ยืนรอรถรางเพื่อที่จะ กลับบ้านนะคะ เพราะว่าหนาวมากๆแล้วไม่ไหวแล้ว จะต้องกลับแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็คงจะขอตัวลาแค่นี้นะคะ Hej då.